ในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านชีวิตวัยรุ่นกันมาใช่ไหมครับ เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกมั่นใจในตัวเอง ดื้อรั้นไม่ค่อยฟังใคร ซึ่งฟังดูแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องปกติครับ แต่ชีวิตของคนเรามันก็มีจุดหักเหอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ บางคนที่ไปในแนวทางที่ถูกต้องชีวิตก็จะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น แต่กับในบางคนที่หักเหผิดทางแล้วชีวิตของเขาก็มืดมนไปซะทุกอย่างเลยล่ะครับ ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นชายคนหนึ่งครับ เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับกฎเกณฑ์ที่ถูกพ่อแม่ตั้งไว้เป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจที่จะใช้เวลาในช่วงวันหยุดปิดเทอมไปท่องเที่ยวที่บ้านของคุณปู่กับคุณย่า เขาตั้งใจจะใช้ช่วงเวลาวันหยุดให้เต็มที่ พักผ่อนในแบบที่ไม่ต้องมีใครมาคอยกำหนดกฎเกณฑ์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนครับ คือบ้านหลังนี้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ แค่ฟังเนื้อเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กัน รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตอนที่นนท์ตัดสินใจจะเดินทางออกจากบ้าน เขาเองไม่ได้ทะเลาะกับพ่อแม่ไม่ได้โดนไล่ออกมา หรือว่ามีเรื่องดราม่าอะไรใหญ่โต เขาแค่รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องหายใจให้เต็มปอดสักที นนท์เป็นวัยรุ่นผู้ชายอายุ 17 ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 5 บ้านของเขาอยู่ในกรุงเทพ เป็นบ้าน2ชั้นในซอยเงียบๆแถบชานเมือง พ่อของเขาเป็นอดีตนายทหารยศไม่สูงมาก แต่ติดนิสัยเคร่งวินัยแบบเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว ตั้งแต่ที่นนท์จำความได้ ทุกช่วงเวลาตอนเช้าเขาต้องตื่นตั้งแต่ 5:30 ล้างหน้าแปรงฟัน ออกวิ่งรอบบ้าน ก่อนที่จะอาบน้ำและกินข้าวเช้า ถ้าสายไปเพียงแค่นิดเดียวก็จะโดนเรียกไปอบรม ส่วนแม่ของเขานั้นเป็นคนที่อ่อนโยนกว่า แต่ก็ไม่ถึงกับปกป้องลูกเต็มที่ เธอมักจะพูดอยู่บ่อยๆ ว่าก็ต้องมีระเบียบไว้บ้าง โตไปจะได้ไม่เป็นคนเหลวไหล มันก็เลยทำให้ทุกอย่างภายในบ้านถูกควบคุมด้วยระเบียบวินัย พ่อไม่ชอบคนเสียงดัง ไม่ชอบคนพูดแทรก ไม่ชอบเด็กที่นอนตื่นสาย และที่สำคัญคือพ่อเกลียดคนที่ไม่เคารพผู้ใหญ่ ตัวของนนท์เองไม่ใช่เด็กเกเรครับ เขาไม่เที่ยว ไม่สูบบุหรี่ ไม่คบเพื่อนแปลกๆ แต่เขาก็แค่รู้สึกอึดอัด เหมือนตัวเองอยู่ในกรงที่มีกำแพงเป็นคำสั่งและความคาดหวัง เมื่อช่วงเวลาปิดเทอมมาถึง เขาจึงขอพ่อแม่ไปอยู่บ้านย่าที่เชียงใหม่ ตั้งใจจะไปอยู่สัก2 อาทิตย์ ซึ่งเป็นบ้านของคุณปู่คุณย่าที่เขาเคยไปอยู่บ้างเมื่อตอนเด็กๆครับ เขาจำได้ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ใต้ถุนสูง ตั้งอยู่กลางสวนผลไม้ รอบข้างเต็มไปด้วยบ้านญาติปลูกติดกันเป็นกลุ่มแบบเครือญาติพี่น้องตามต่างจังหวัดทั่วไป คุณปู่ของคุณนนท์เนี่ยเสียไปนานมากแล้วครับแต่ในความทรงจำปู่เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่เป็นคนนิ่งเคร่งขรึมและก็ดุมากๆถึงแม้ว่าท่านจะไม่เคยตะคอกแต่เพียงแค่เสียงเรียกชื่อเบาๆมันก็ทำให้เด็กๆรีบวิ่งมาเข้าแถวคุณปู่มักจะแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตลายหมากรุกสีซีดกับกางเกงผ้าสีน้ำตาลเข้มดูสะอาดเรียบร้อยตลอดเวลา แตกต่างไปจากคุณย่าที่เป็นคนใจดีและอ่อนโยนกับหลานๆเสมอคุณย่าชอบทำขนมไทยให้กินพูดจาไพเราะและไม่เคยบ่นหรือตำหนิใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวในวันนั้นนนท์นั่งรถทัวร์ไปถึงเชียงใหม่ในช่วงเวลาตอนเช้าคุณย่าก็มารับที่สถานีพร้อมกับรอยยิ้มใจดีเหมือนเคย บ้านหลังนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยครับ รั้วไม้เตี้ยๆกับต้นมะม่วงสูงใหญ่ ที่แผ่ร่มเงาอยู่ด้านหน้า มีบันไดไม้ทอดยาวขึ้นไปยังระเบียงชั้นบน เสาบ้านใหญ่เท่าแขนคนโอบ ตัวบ้านเป็นไม้ทั้งหลังมีกลิ่นไม้เก่าปนกับกลิ่นธูปจางๆลอยปะปนอยู่ตลอดเวลา ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะหลาน ย่าพูดพร้อมกับลูบหัวเขา บ้านมี2ชั้นชั้นล่างเป็นห้องรับแขกโล่งๆมีชั้นวางทีวีเก่าๆกับเก้าอี้หวาย 2-3 ตัว โต๊ะกินข้าวตัวกลมตั้งอยู่กลางบ้าน ด้านในเป็นห้องครัวเล็กๆส่วนชั้นบนนั้นมี2ห้องนอน ห้องหนึ่งเป็นห้องของคุณย่าส่วนอีกหนึ่งห้องเป็นห้องของคุณปู่ ที่ในตอนนี้ปิดไว้ไม่มีคนใช้ในการกลับบ้านในครั้งนี้คุณย่าได้จัดเตรียมให้นนท์นอนที่โถงหน้าห้องปู่ ใช้ฟูกปูนอนกับกางมุ้งแบบง่ายๆในคืนนั้นเสียงจิ้งหรีดร้องตลอดคืนเสียงลมพัดผ่านหลังคาไม้ทำให้ตัวบ้านเองส่งเสียงดังเอียดอาร์ตเบาๆตลอดเวลาแต่มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติ นนท์รู้สึกอิสระเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ตื่นสายได้ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องฟังคำบ่นไม่ต้องทำอะไรตามตาราง เขาใช้เวลาทั้งวันนอนเล่นอ่านหนังสือฟังเพลงและนั่งเล่นอยู่ตรงริมระเบียง มองสวนยางที่อยู่ไกลๆวันแรกผ่านไปด้วยความสบายใจเลยครับจนนนท์ได้แต่แอบคิดอยู่ในใจว่าเธอรู้ว่าจะชิลขนาดนี้ไม่อยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว แต่เขาเองไม่รู้เลยว่าบางอย่างในบ้านหลังนี้ยังไม่เคยอนุญาตให้ใครทำตัวตามสบายโดยเฉพาะหลานชายที่ลืมไปแล้วว่าที่นี่เคยเป็นของใครคืนแรกผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเช้าวันถัดมานนท์ตื่นเอาเกือบสายเลยแต่คุณย่าก็ไม่ได้ว่าอะไร มีข้าวต้มร้อนๆวางให้อยู่บนโต๊ะกับหมูทอดและน้ำพริก เขานั่งกินเงียบๆในบ้านไม้ที่แสงแดดยามเช้าส่องลอดช่องไม้เข้ามาเป็นลำ เขารู้สึกเหมือนได้มาพักร้อนจริงๆสักที ช่วงสายเขาก็เดินเล่นรอบบ้านเห็นบ้านญาติอีก 2-3 หลังที่อยู่ลึกเข้าไปในสวน แต่ว่าแต่ละหลังเนี่ยก็เงียบเชียบเหมือนไม่มีคนอยู่ คุณย่าได้บอกกับเขาว่าหลายคนเข้าตัวเมืองไปทำงาน มีเพียงน้าชายคนหนึ่งที่อยู่บ้านติดกันแต่ว่าเขาก็ออกไปทำสวนตั้งแต่ตอนเช้า ในวันนั้นนนท์อยู่บ้านทั้งวันเลยครับเล่นมือถืออ่านการ์ตูนดูคลิปตลกแล้วก็นอนหลับไปในช่วงตอนบ่าย ตอนเย็นคุณย่าก็ชวนกินข้าวพร้อมกันใต้ถุนบ้านลมเย็นพัดผ่านโคมไฟดวงเล็กๆส่องแสงเหลืองนวลอยู่กลางโต๊ะ อยู่ที่นี่สบายไหมหลาน ย่าถามออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม สบายดีครับย่าทำกับข้าวอร่อยกว่าที่บ้านอีกนนท์ตอบ คุณย่าหัวเราะออกมาเบาๆก่อนที่จะพูดว่า ยังไงก็อยู่ที่นี่ให้สบายนะลูกแต่อย่าลืมไหว้คุณปู่ก่อนนอนทุกคืนล่ะ อยู่ในบ้านของท่านต้องรู้จักเคารพกันคืนนั้นหลังจากที่อาบน้ำและขึ้นไปบนชั้นสองนนท์ก็นอนบนฟูกอันเดิมตรงหน้าห้องของคุณปู่ ห้องนั้นยังคงปิดสนิทไม่มีใครมาแตะต้อง มือจับประตูเป็นทองเหลืองมนๆผ้าม่านในห้องปู่ปิดสนิทไม่มีแสงเล็ดลอดออกมาเลย เวลาล่วงเลยผ่านไปจนดึกครับภายในบ้านเงียบจนได้ยินเสียงแมลงด้านนอกอย่างชัดเจน แต่ในจังหวะนั้นเองนนท์ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล มีเสียงบางอย่างดังอยู่ใกล้ๆเป็นเสียงฝีเท้าช้าๆ แอด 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 บนพื้นไม้เก่า มันช้าและหนักแน่นราวกับมีใครเดินอยู่ภายในบ้าน นนท์เงี่ยหูฟังสายตาจับจ้องไปยังทางเดินหน้าห้องของปู่ หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เขาค่อยๆยกตัวขึ้นมานั่งแอบเปิดมุ้งออกนิดนึงมองออกไปแต่ก็ไม่พบเจอใครอยู่ตรงนั้น แต่วินาทีนั้นเองเขาก็เห็นเงาร่างของชายคนหนึ่งเดินผ่านไปทางหัวบันได ไม่ใช่ย่าแน่ๆเพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่กว่ามาก นนท์ถึงกับแข็งค้างอยู่กับที่สายตายังคงจ้องมองตรงไปยังความมืด ใจเขาเริ่มเต้นแรงจนรู้สึกถึงชีพจรอยู่ในหู มือเย็นเฉียบเหงื่อเริ่มซึมออกมาตามไรผมทั้งที่อากาศในบ้านเย็นเฉียบ แต่เงานั้นก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาพยายามทำใจให้นิ่งและคิดว่าตัวเองอาจเพียงแค่ฝันไปหรือตาฝาดเห็นเงาอะไรผิดพลาด แต่ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจริงมากจนเกินไปคืนนั้นนนท์เข้านอนต่อทั้งที่ยังรู้สึกอึดอัด คืนนั้นเขาไม่ฝันอะไรเลยครับแต่ก็ต้องตื่นมาตอนเช้าด้วยความรู้สึกหนักๆอยู่ในอก ระหว่างที่ช่วยย่าตากผ้าเขาจึงเอ่ยถามออกไป ย่า เมื่อคืนย่าเดินออกมานอกห้องหรือเปล่า คุณย่าชะงักเล็กน้อยก่อนที่จะตอบกลับมาเบาๆ เปล่าหรอกลูก ย่าเข้านอนตั้งแต่2 ทุ่ม ไม่ค่อยลุกออกมาจากห้องตอนกลางคืนหรอก ช่วงนี้ขาไม่ค่อยดี แล้วเธอก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก บางทีปู่เขาอาจจะออกมาเดินดูบ้านตามเคยนะลูก ไม่ต้องกลัวหรอก ท่านไม่ได้มาหลอกใคร คำตอบนั้นทำให้นนท์ถึงกับนิ่งไป หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง เขาบอกว่าเขาไม่กลัวนะครับ แต่ก็ไม่ได้สบายใจมากนัก และเขาก็เริ่มรู้แล้วว่า ที่นี่อาจจะไม่ได้เงียบสงบอย่างที่เขาคิด คืนนั้นเป็นคืนที่3ของการอยู่บ้านคุณย่าครับ และเป็นคืนที่นนท์แน่ใจว่าเขาไม่ได้จินตนาการไปเองอีกแล้ว ช่วงเย็นเขาออกไปช่วยคุณย่าเก็บฝักบัวที่ริมลำห้วยท้ายสวน อากาศเย็นสบาย เสียงน้ำไหลเบาๆกับกลิ่นหญ้าสด ทำให้เขาผ่อนคลายจนแทบลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน หลังจากช่วงอาหารเย็น คุณย่าก็ชวนดูทีวีใต้ถุนบ้าน นนท์นั่งฟังเรื่องเก่าๆของหมู่บ้านจากคุณย่า โดยเฉพาะเรื่องราวของคุณปู่ สมัยก่อนปู่ของลูกเนี่ยเข้มงวดมากนะ ขนาดแค่หลานเดินขึ้นบ้านโดยที่ไม่ล้างเท้า ท่านยังเรียกไปนั่งคุยตั้งเกือบครึ่งชั่วโมง ย่าพูดออกมาพร้อมกับหัวเราะเบาๆ เหมือนระลึกถึงความทรงจำที่ไม่แน่ใจว่าควรจะภูมิใจหรือว่าเหนื่อยใจดี พอผมก็คงได้มาจากปู่นี่แหละย่า เขาชอบบ่นเรื่องระเบียบเหมือนกันเป๊ะ นนท์ก็ตอบกลับไปแบบขำๆ คืนนั้นหลังอาบน้ำ นนท์ก็ขึ้นไปนอนที่ชั้น2ตามปกติ เขาไหว้หน้าห้องปู่แบบที่คุณย่าเคยบอก แม้จะรู้สึกแปลกๆอยู่ลึกๆก็ตาม ประมาณตีสองกว่าๆนนท์ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่เสียงฝีเท้า แต่มีเสียงไอเบาๆ ดังมาจากบันได <coughs> เสียงไอแบบที่ผู้สูงอายุเป็นกัน ราวกับคนที่เคยมีปอดอ่อนๆ นนท์ได้แต่ขยับตัวอยู่ในมุ้ง เขาเงี่ยหูฟัง แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองไปยังทางเดินหน้าห้องของปู่ และสายตาก็ได้พบเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหัวบันได เงาสลัวจากแสงจันทร์ลอดผ่านผ้าม่าน ทำให้เขาเห็นได้เพียงแค่เค้าโครง แต่มันก็ชัดเจนมากพอที่จะทำให้ได้รู้ว่า เสื้อเชิ้ตแขนยาวลายหมากรุกสีซีด กับกางเกงผ้าสีน้ำตาลเข้ม นั่นคือชุดของคุณปู่ที่เขาเคยเห็นมาตั้งแต่ช่วงตอนเด็ก นนท์ถึงกับนอนนิ่ง หายใจตื้น ไม่กล้าขยับไปไหน เงานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวครับ ไม่ได้เดินเข้ามาใกล้ เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนกำลังเฝ้ามอง เงานั้นยืนอยู่เกือบครึ่งนาทีก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด นนท์ได้แต่หลับตาแน่นจนถึงเช้า เช้าวันรุ่งขึ้นนนท์ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังครับ เขาได้แต่เก็บมันไว้กับตัว หลังจากนั้นก็แค่ขออนุญาตคุณย่าออกไปเดินเล่นนอกบ้านสักพัก เขาไปนั่งเงียบๆอยู่ที่ริมลำห้วย ในหัวเต็มไปด้วยคำถามว่าคุณปู่มาเฝ้าทำไม เขาทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือแค่เพราะไม่ได้ไหว้คุณปู่ทุกคืน แต่ลึกๆแล้วเขาก็เริ่มเข้าใจว่า ไม่ว่าตอนมีชีวิตหรือว่าจากไปแล้วปู่ก็ยังคงเป็นปู่ คนที่ไม่ชอบให้ใครเหลวไหลแม้แต่นิดเดียว และในตอนนี้เขาเองก็คงกำลังถูกเตือนอยู่ด้วยวิธีที่ไม่มีใครกล้าขัดขืนผู้ชายในชุดของคุณปู่ยืนอยู่ที่หัวบันได ถึงแม้จะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงไม่มีเสียงตะโกนไม่มีอะไรไล่ล่าแต่แค่สายตาที่มองตรงมาโดยที่ไม่พูดอะไร มันก็ทำให้หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบแน่นอยู่ตลอดเวลา เขาเริ่มที่จะรู้สึกละอายใจแม้จะไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงแต่การที่เขามาอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยความคิดว่าจะใช้มันเป็นที่หลบหนีจากความเข้มงวดโดยที่ไม่เคารพหรือว่าให้เกียรติในฐานะบ้านของคนรุ่นก่อนมันก็เป็นเรื่องที่ผิดอยู่เหมือนกันในคืนนั้นเขานอนหลับไม่สนิทเลยครับ แม้จะไม่มีเงาหรือว่าเสียงใดๆให้ได้ยินอีก แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆตลอดเวลานั้นมันไม่เคยจางหายไปไหน เช้าตรู่ของวันสุดท้ายเขาลุกขึ้นก่อนที่ฟ้าจะสว่าง เดินลงบันไดไปเงียบๆและได้เห็นคุณย่ากำลังนั่งชงชาอยู่ตรงโต๊ะใต้ถุนบ้าน คุณย่าหันมายิ้มเหมือนทุกเช้า ตื่นเช้าดีนะหลาน ผมขอกลับกรุงเทพก่อนกำหนดได้ไหมครับ ย่านิ่งไปเล็กน้อยก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ แล้วแต่ลูกเลยจ้ะ หลังจากนั้นทั้งสองก็นั่งเงียบกันครู่หนึ่งก่อนที่นนท์จะถามคำถามหนึ่งที่เขาเก็บไว้ตลอดช่วงเวลา4 วัน ย่าครับ ปู่เคยไม่พอใจผมไหมครับ คุณย่าหัวเราะออกมาเบาๆพลางมองออกไปยังลำห้วย ไม่หรอกลูก ปู่ลูกแค่เป็นคนจริงจังกับชีวิต ท่านรักบ้านหลังนี้มากสร้างมันมากับมือและอยู่กับมันจนลมหายใจสุดท้าย ท่านไม่เคยอยากให้ใครมาทำบ้านรกหรือว่าไม่ให้เกียรติกัน หลังจากนั้นคุณย่าก็ลุกขึ้นเดินขึ้นไปชั้นบนพร้อมกับบอกให้นนท์ตามขึ้นไป เธอเปิดห้องของคุณปู่ให้เขาเข้าครั้งแรก ห้องนั้นเงียบสงบกลิ่นไม้เก่าอบอวลเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ บนโต๊ะไม้เล็กๆมีกรอบรูปภาพขาวดำเป็นภาพหน้าศพของคุณปู่อยู่ในท่าทางที่นิ่งสงบ ข้างๆกันมีกล่องเหล็กใบเล็กถูกห่อด้วยผ้าขาวสะอาด ย่าบอกว่า ย่ายังไม่ได้ยกไปวัด ย่าขอเก็บไว้อีกหน่อยเพราะรู้สึกว่าปู่ยังอยู่ ย่าพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่นนนท์ยืนนิ่งอยู่นานก่อนที่จะยกมือไหว้อย่างตั้งใจ ใจเต้นช้าๆด้วยความรู้สึกที่ลึกเกินจะอธิบายหลังจากที่เดินทางกลับมาที่กรุงเทพเขาก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟัง แต่ว่าชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปครับ เขาตื่นเช้าเองทุกวันเก็บห้องโดยที่ไม่ต้องมีใครบอก ทำการบ้านให้เสร็จตรงเวลา ไม่ใช่เพราะกลัวว่าพ่อจะดุแต่เพราะว่าเขารู้แล้วว่าการถูกเตือนไม่จำเป็นต้องดังมาจากเสียง บางครั้งแค่มองเห็นสายตาของใครคนหนึ่งในฝันมันก็เป็นการเตือนที่แรงมากพอแล้ว และเขาก็รู้ดีว่าถ้าเขายังทำตัวเหลวไหลอีกปู่ก็คงจะกลับมาเยี่ยมเขาอีกเป็นแน่ เขานึกว่าแค่หนีไปให้ไกลจะรอดจากการถูกบ่นจากพ่อแต่มันกลับกลายเป็นว่าเขาเองรอดมาได้เพราะไม่มีใครที่ยอมปล่อยให้เขาเหลวไหลแม้แต่ตอนที่ตายไปแล้ว และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า เรื่องราวของคุณนนท์เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ครบทุกรสชาติเลยทีเดียว ตั้งแต่ความน่ากลัวความกดดันที่เกิดขึ้นบรรยากาศต่างๆในชนบทสายสัมพันธ์ระหว่างย่าและหลานและสุดท้ายคือความเคร่งครัดของคุณปู่ที่มาในรูปแบบของความหลอนถือว่าฟังเรื่องนี้เรื่องเดียวก็ได้ครบทุกรสชาติเลยล่ะครับสนุกมากๆเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญและอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ